สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มา React IDOL ENERGY GenZA ท้าพลังบวก EP 4เรามาดูกันต่อเลยค่ะทุกคน เริ่มเลย กาญจน
กาญจนบุรี
บุรี พวกแบบเขาน้ำตกกาญจนบุรีสวยมาก ใครมาบ้าง
พี่นัท
มาแล้วมาแล้วนันทงนันทงอุ้ยเพอร์เซสมา
ปากี้
อุ้ยตุยปากี
ตุ้ยไม่มา
้ตุยมาเหรอถามจริง
อืมพี่นัทมาแทน ใช่ไหม
โอ้ใช่
โอ้ย ใครมา
โอ้ย
กาแฟที่สั่งได้แล้วครับคุณลูกค้า
อันนี้เป็น
อุ้ย
บาริสต้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีแก้สวัสดีเพอร์เซสคร
ปักกี้สวยเลยขนาดนั้นนะ อุ้ย EP นี้ม้วนสวยสัองคนเลยดิ
บ
อื
ไปสามดิ
ม
ยังไง เห็นไหมพี่ทำได้ทุกอย่าง
เฮ้ย
เฮ้ย
นัดกับพงนัดสลับที่กันเปล่า
แล้วเขาเพิ่งมาเขาจะตกใจไหมเนี่ยพี่เลโอ
แอบตกใจ
เห็นในทีวีไหมครับเคยเห็นในทีวีไหมครับผม
คุ้นๆครับเหมือนเคยเจอผ่าน
ตามรูปคดีเนาะอะไรอย่างเงี้ย
เคยเห็นในทีวีเพราะคนก็จะชอบบอกว่าเฮ้ยในทีวีดูดีกว่าตัวจริงอีกเลยจริงอีกเลยอีกเลย นะครับอ่ะพี่มาเสิร์ฟกาแฟที่น้องๆทานไปรสชาติเป็นไง
เฮ้ย
เฮ้ย
บ้างครับ
อุ้ยเข้มมากเลยผมชอบมาก
มันเข้มมากเลยนะ
มันพิเศษนะ
ลูกผมเป็นสายกาแฟอยู่แล้วเรียกว่าต้องมีขาดไม่ได้ทุกเช้า
ครับ ใช่เรียกว่า
ต้องมีหันไปมองทำไมเนาะ
ต้องมี
แล้วความพิเศษของกาแฟที่ชิมไปรสชาติมันเป็นยังไงหอม
ผมคิดว่าหอมมีความหอมมากขึ้นครับ
กลมกล่อมรู้ไหมครับว่ากาแฟที่น้องๆกินกันวันนี้เนี่ยนะ มันเกี่ยวข้องกับสำนวนไทยด้วยเห็นช้างขี้ขี้ตามช้าง
เฮ้ย
ก็นี่น้องๆกินกาแฟขี้ช้างอยู่ครับ
โอ้ยก็คือกาแฟมาจากขี้ช้าง
ฮะ
พี่ช้างเขามาทำกาแฟแล้วเหรอครับพี่
เลยเหรอ
เขามีกระบวนการของเขาอยู่ดังนั้นเดี๋ยวเราให้เจ้าของร้านเขามาแนะนำดีกว่า
ครับผม
นะขอเชิญเจ้าของร้านครับสวัสดีครั
กินได้เหรอ เขาบอกว่ามีกระบวนการอยู่ไง
บ หลายๆคนอ่ะอาจจะเคยได้ยินบ้างหรือหลายคนก็อาจจะยังไม่เคยได้ยินว่าเฮ้ยมีกาแฟขี้ช้างอยู่ด้วยปกติผมเคยอย่างแบบพวกขี้ชะมดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
มันเป็นยังไงครับวิธีการ
มันก็คือผลไม้เนี่ยแหละครับกาแฟเรามาล้างเอาความสะอาดแล้วก็ปั้นลำแล้วก็ยัดใส่มันซาลาเปา
ครับ
ให้ช้างตัวที่กลืน
ครับ
กินเข้าไป แล้วไปอยู่ในท้องประมาณ 4-5 วัน ตัวเอนไซม์ในระบบการย่อยของช้างครับ มันเป็นตัวทำปฏิกิริยากับเมล็ดกาแฟกลิ่นและรสชาติเลยออกมาเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว
ก็คือ
35 กิโลที่ช้างกินเข้าไปเหลือกาแฟที่ผมมาคั่วได้ไม่ถึง 1 กิโล
โอ้โห
และเป็นกาแฟที่แพงที่สุดในโลกครับ
เข้าใจแล้วดังนั้นเขามีความพิเศษมากแล้วก็รสชาติกาแฟขี้ช้างเนี่ยเขาจะแตกต่างกับเม็ดกาแฟทั่วไปยังไงอะครับ
คือกลิ่นและรสชาติไม่เหมือนกาแฟทั่วไปแน่นอน
ครับ ครับ
มันจะออกถั่วๆนัตตี้ครับ
อันนี้คืออยากแนะนำให้มานะใครมีโอกาสมาที่นี่เขาก็จะรู้จักกันเป็นอย่างดีนะครับโอเคมาเดี๋ยววันนี้เราพาหลายด้องของเรานะไปเรียนรู้เรื่องของน้ำถึงต้นน้ำเลยนะครับ และที่เห็นอยู่นี่นะครับก็คือเขื่อนท่าทุ่งนาครับเขื่อนอเนกประสงค์ที่เปรียบเสมือนเขื่อนลูกของเขื่อนศรีนครินทร์ครับหนึ่งในแผนพัฒนาลุ่มน้ำแควใหญ่ตอนล่างของการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยครับหรือกฟผ.เขื่อนนี้นะครับทำหน้าที่ช่วยเสริมกำลังผลิตกระแสไฟฟ้าและยังสามารถสูบน้ำจากเขื่อนท่าทุ่งนากลับไปเก็บไว้บนอ่างเก็บน้ำเขื่อนศรีนครินทร์ครับเพื่อผลิตกระแสไฟฟ้าซ้ำได้อีกด้วย
ต้นนะ
เมื่อกี้เนี่ยเราได้เห็นแหล่งน้ำนะครับก็เรียกว่าเป็นความอุดมสมบูรณ์แล้วนะครับเรามามีอีกหนึ่งเครื่องยืนยันตรงนี้คือป่านั่นเองที่อยู่บริเวณเขื่อนศรีนครินทร์แต่ว่าวันนี้ผมจะไม่ได้เป็นคนพาพวกคุณเที่ยวนะ ผมจะมีไกด์เป็นคนพื้นที่เลยนะครับเพราะว่าความน่าสนใจของป่าที่นี่ก็คือสมัยก่อนเนี่ยไม่ได้มีความอุดมสมบูรณ์แบบนี้แต่ตอนนี้คือดูเป็นไง
อุดมสมบูรณ์
ใช่ไหมฮะ ดังนั้นขอเชิญเลยกำนันตึงฮะมาเลยฮะสวัสดีครับ นะครับกำนันตึงนี่เห็นอย่างนี้เนี่ยเฮ้ยคิดว่ากำนันเนี่ยจะชอบฟังเพลงแบบเพื่อชีวิตลูกทุ่งไม่ใช่นะ ฟังอะไรแค่ช้ำช้ำช้ำ ไม่ นะสวัสดีกำนันนะครับ
ครับ ครับผม
ป่าตรงที่เราอยู่นี่คือมีชื่อไหมครับกำนัน
ป่าดั้งเดิมเขาจะเรียกว่าลำห้วยโป่งฝาในอดีตมันอุดมสมบูรณ์มากแต่พอมาระยะหนึ่งเนี่ยมันเกิดความแห้งแล้งด้วยเกิดจากการที่มนุษย์เราใช้
หัวโปร่งฝา
ครับ
ทรัพยากรอย่างสิ้นเปลืองก็ทำให้น้ำที่นี่หายไปตก40 ปีเราก็เลยมารวมกลุ่มกันจะทำอย่างไรให้มันกลับคืนมาได้เราไปได้เรียนรู้มาจากของโครงการในหลวงรัชกาลที่ 9ห้วยฮ่องไคล้เราใช้เวลา6
ครับ
ปีเราเริ่มน้ำเริ่มไหลมาบ้างแล้วป่าก็กลับมาอุดมสมบูรณ์สัตว์ป่าก็กลับมาอุดมสมบูรณ์ตรงนี้เป็นส่วนหนึ่งที่ชุมชนเราได้ทำ
แล้วเดี๋ยวเรามาอยู่อย่างนี้เนี่ยมีโอกาสเจอช้างไหมฮะ
เมื่อประมาณสัก2 ชั่วโมงที่แล้วช้างอยู่ด้านถนนที่เราเข้ามาตอนนี้ก็ยังเดินอยู่บริเวณนั้นอยู่ประมาณ 4-5 ตัว
แต่ถ้าเราเข้าใกล้หรือว่าเราไปเจอช้างเนี่ยคือ ห้ามพูดเลยนะเรื่องพวกความลับหรืออะไรอะ ทำไมครับ
หึ
เดี๋ยวช้างเผือกเดี๋ยวช้างเผือก กำนันครับแล้วก็
อันนี้เป็นต้นไมยราบใช่ไหมฮะ
คือที่เราคุยกันมาเนี่ยจริงๆเราเห็นถึงความร่วมมือกันของกฟผ.
ครับผม
แล้วก็ชาวบ้านในชุมชนบริเวณรอบๆนะครับ
ชาวบ้านใช่
มาขำเลย
ทีนี้พอป่าอุดมสมบูรณ์ขึ้นมาแล้วเนี่ยฮะชีวิตของชาวบ้านเนี่ยจริงๆดีขึ้นยังไงบ้างครับกำนันครับ
ถามว่าชีวิตของชาวบ้านจากที่มันแห้งแล้งมันไม่มีความชุ่มชื้นไม่มีน้ำเลยเนี่ย การเกษตรเราก็ทำไม่ได้แต่มาวันนี้
ครับ
ทุกครัวเรือนจะมีมะกรูดมะนาวมีข่ามีตะไคร้ประโยชน์จากที่เรามีน้ำ
ฟ้าส้มโอ
ครับ
สัตว์ป่าเยอะขึ้น
ช้างนี่มีประมาณกี่ตัวครับบริเวณนี้
ก็อยู่ที่ 41-42 ตัว
โอ
เป็นช้างป่าเลย
บริเวณ
้
ช้างป่าเลยใช่แต่ว่าทั้ง
ไม่ใช่ช้างเลี้ยงเลย
มันเหยียบได้นั่นน่ะ
ป่าเนี่ยก็มีอยู่ประมาณ 400-500 ตัว
โอ้ดังนั้นเดี๋ยววันนี้ไหนๆเรามาทั้งทีเดี๋ยวให้กำนันนะครับพาไปดูธรรมชาติบริเวณรอบๆเขื่อนศรีนครินทร์หน่อยนะครับว่ามีอะไรบ้างแล้วเดี๋ยวเราไอดอลเนี่ยเดินตามอย่างเดียว
ได้ ได้ครับได้ครับโอเค
ครับผมเดินตามกำนันนี่ช้างไม่ขวิดใช่ไหมฮะ
ก็อย่าลืมถ้าเกิดผมวิ่งนี่ต้องวิ่งตามผมให้ทัน
<laughs> โอ้นี่คือโป่งเหรอฮะ
ว่าเลโก้เราจะวิ่งไปหมดแล้ว
ครับคือช้างมาเจาะกินนะครับถ้าเป็นคนก็เวลาเจ็บเวลาป่วยก็จะต้องมาหาแหล่งที่กินเป็นยาชนิดหนึ่ง
ก็จากแร่ธาตุในดินเลยพวกนี้
ใช่ครับที่เราเห็นนี่ก็เป็นวัชพืชต่างๆที่มันสามารถเป็นสมุนไพรได้อย่างเช่นต้นเล็กๆเนี่ยก็คือเป็นต้นเกล้า
ต้นเกล้า
เป็นสมุนไพรพื้นบ้านที่ไปแก้พวกเบาหวานความดันเนี่ยที่ไปต้มกินน้ำมันนะแล้วมีอีกเป็นสมุนไพรชนิดหนึ่งก็คือโปร่งฟ้าเป็นยาแผนโบราณอย่างเช่นเป็นหวัดก็ต้องเอาไปต้มกินน้ำอุ่นแทนใบชาไปทำไมเราถึงเรียกโปร่งฟ้าจับเรามองไปที่แสงขึ้นฟ้าไปมันจะมีรูเล็กๆเป็นโปร่ง
ครับ อ๋อเห็น
โอ
โปร่งแสง
้
โปร่งฟ้าต้องกลายเป็นเขาที่พาไป
เอ้ยเมื่อกี้เห็นแต่นันทงอ่ะ
ลองกินได้เลยนะ
กินได้เลยนะกำนันใครไม่กล้าอย่าเรียกว่าไอดอล
ไอดอล
มันจะมีความหวานนะ
ตามซิม
เฮ้ย
อุ้ยสองคนนี้มันยังไงนะ
ยังไง
เป็นไงบ้างอ่ะน้องๆเพอร์เซ็นต์เป็นไงกินแล้ว
แล้วก็สดชื่นสดชื่นไหม
หวานนำ หอมหอม
มันสดชื่นหอมหอมสดชื่น
อร่อยเฮ้ยแต่มันหวานจริงอยากเอาไปกินกับหมูกระทะเลยอะคือมันแอมได้อร่อยขนาดนั้นเลยแหละ
เรืองแสงเลยตะกี้ แต่เนยังไม่พูดเลย เนยังไม่พูดสักคำเลยตอนนี้
โอ้ก็ถือว่าเราได้ความรู้มากๆร่วมกันของธรรมชาตินะของน้ำของเขื่อนรวมถึงชุมชนที่อยู่บริเวณรอบๆด้วยนะครับยังไงถ้าใครมีโอกาสนะอยากให้ลองมาเดินเล่นกันแถวนี้นะครับผมยังไงขอบคุณ
เลโก้ติดใจเหรอ กินใหญ่เลยอ่ะ
แต่
<laughs>
มากๆเลย
ว่านาทงติดกัน
ไกด์พิเศษของเราวันนี้นะฮะกำนันตึงนะครับขอบคุณครั
โอ้ย โอ้ย
บ
โอ้ย
เอาล่ะแต่ภารกิจนะฮะของเหล่าไอดอลยังไม่หมดเพียงเท่านี้ต่อไปคุณจะต้องไปทำ
กรีดเลือดออกมานี่คือสาววาย
mission กันแล้วพร้อมไหมฮะพร้อมครับถ้าพร้อมแล้วไปเลยกันเลย
ยังไม่ได้ยินเสียงเนเลย
เขื่อนศรีนครินทร์เขื่อนอเนกประสงค์แห่งแรกของโครงการพัฒนาลุ่มน้ำแม่กลองครับสร้างขึ้นบนแม่น้ำแควใหญ่ที่การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยและส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่สวยงามครับมีเนื้อที่ถึง
เฮ้ย
4 ล้านไร่ครับเป็นเขื่อนประเภทหินถมแกนดินเหนียวที่สามารถกักเก็บน้ำได้มากที่สุดในประเทศไทยสามารถปล่อยน้ำเพื่อช่วยผลักดันน้ำเค็มไม่ให้หนุนล้ำเข้ามาสร้างความเสียหายแก่พื้นที่บริเวณปากน้ำแม่กลองในช่วงฤดูแล้งนั่นเองนอกจากนี้นะครับยังเป็นที่ตั้งของโรงไฟฟ้าพลังน้ำที่มีกำลังการผลิตถึง
สวยเนาะ
1,250 ล้านกิโลวัตต์ชั่วโมงต่อปีครับและเป็นหนึ่งในศูนย์รวมพลังงานสะอาดที่สำคัญของประเทศไทยโดยนอกจากโรงไฟฟ้าพลังน้ำแบบปกติแล้วยังมีโรงไฟฟ้าพลังน้ำแบบสูบกลับครับที่ทำหน้าที่เสมือนแบตเตอรี่พลังน้ำขนาดใหญ่ซึ่งใช้ในการกักเก็บพลังงานและสร้างความมั่นคงทางพลังงานอีกด้วย
โอ้
เย้
นับภูมิคุยกันตลอดไป
ตอนนี้นะครับผมพาน้องๆไอดอลนะครับทั้ง LYKN แล้วก็ PERSES เนี่ยมาอยู่ที่สันเขื่อนศรีนครินทร์นะครับซึ่งเป็นจุดที่สวยมากปกติเนี่ย LYKN เจอกับ PERSES เนี่ยจะไปร้องไปเต้นกันคุณคิดว่าวันนี้คุณมาที่เขื่อนคุณจะไม่ต้องเต้นเหรอฮะ
ก็ต้องมาเดินสบายๆชมวิวใช่ไหมฮะ
ไม่ฮะ เราจะต้องมา boost energy กันฮะ มาเริ่มเล่น mission ของเราเลยนะฮะ กับ mission นี้ฮะ เต้นต่อท่าครับ พวกคุณจะต้องเต้นท่าใหญ่ๆนะครับ สลับกันไปให้สมกับเป็น T-Pop ตัวท็อประดับประเทศ
ฮะ ท่าใหญ่
ภารกิจเต้นต่อท่าไอดอล T-Pop ระดับประเทศทั้งสองวง จะต้องยืนสลับวงกัน แล้วเต้นต่อท่าของเพื่อนที่อยู่ก่อนหน้าให้ครบ
ยังไงฮะเรื่องของความจำเป็นคนจำเก่งไหมฮะ PERSES
ตอนนี้ยังจำชื่อเพื่อนไม่ได้เลยครับ
อ้าว
LYKN ล่ะ
บอกได้เลยว่าครั้งนี้LYKN
เรามายิงกันทำไมนะ
ส่ง dance line มาเลย ก็จะมีความโดดเด่นกันไปอย่างเลโก้จะเด่นในเรื่องของเต้น
ครับ
แล้วก็ไม่ผิด ผิดอย่างเดียวเลยครับ ผิดด้าน ผิดด้าน
ฮะ
ชอบเต้นสลับด้านอ๋อชอบเต้นสลับด้าน
เขาอยู่ซ้ายพี่ชอบไปขวา
เรามาเริ่ม mission นี้กันเลยฮะเต้นต่อท่าครับพร้อมแล้ว music มา
เฮ้ย
ผิดทางครับคนแรกที่ออกฮะโอ้โห
เฮ้ย
คนแรกที่ผิดด้าน
โอมครับไปก่อนเลย
จริงเรียกว่าเรื่องความจำไม่ใช่เรื่องของผมนะ
<laughs> ไม่ใช่เรื่องของผม
สองท่าแรกอะผมพอโอเคแต่พอมาอยู่ข้างๆผมแล้วมันผมมองมันใกล้เกินผมแบบ ตายแล้วท่าอะไรวะ
โอเคครับรอบที่สองครับครับพร้อมแล้ว music มา
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ย <laughs> โอ้โห เฮ้ย
เอาสิมา
เฮ้ย
คงบอกว่าดีแล้วที่แพ้
เฮ้ย
เฮ้ยยัง
<laughs>
ตบด้วยเท้านะ
ตัวเป็นเกมตัวเป็นเกม
เนี่ย
แล้วไงต่อ
เริ่มเหนื่อยแล้วเริ่มเหนื่อยแล้ว
มันผิดโจทย์ ผิดรอบป่ะ
พี่บาบอกครับ
ผมนี่ตกรอบเองนะครับเพราะผมจำท่าไม่ค่อยได้แล้วก็ตอนนี้สติไม่ค่อยมีครับเอาท่าจากเซตก่อนหน้านี้เลย
อุ้ยน่ารักจัง น่าเอ็นดู
ตกรอบ
รอบที่ 3 music มา
นอกเรื่อง
มี
เออนี่ ฮะ มีหันกลับ
มีใครปกติ เออ เออ
มา จบครับคุณเลโก้ครับมา
แพ้อีกแล้ว no ไม่มีการแพ้ เพราะเมื่อกี้มันคือการตั้งใจของเลโก้
ฮะ
ต้องบอกก่อนว่าเรามาที่เนี่ยเรามี strategy อยู่แล้ว เรามีระบบแบบแผน คือต้องว่าไงอ่ะนั่นก็เป็นครั้งแรกของ PERSES ด้วยเช่นกันที่เขาได้มาอยากมาเห็นเขาเต้น เลยขอออกมาดู มันเป็นอย่างนี้ทุกคน
เหลือคนเดียวแล้วตัวเปลี่ยนเกมคนสุดท้าย
ถูกต้อง
เป็นอย่างนี้
เฮ้ย
อยากถามนิดนึงทำไมถึงต้องใช้ขากันเยอะขนาดนี้ ถ้าหนูอยากเป็นนักเทควันโดก็ไปเป็นนะ ไม่ต้องเป็นบอยแบนด์
คือเนมไม่พูดไม่จาแต่อยู่สุดท้าย
นัด ออกจบเกม PERSES ชนะทันที โอเค พร้อมหนึ่ง
เนหล่อหล่อสุดๆเลย
music มา
ฉันชอบ เลโก้ค่ะ
มึงมาเลยมึงมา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 ดิมาดิ
First game ผมว่าผมทำได้ดีกว่า 2 คนเมื่อกี้แน่นอน
ซึ่งทีมคุณเคยชนะแค่ครั้งเดียวหลังจากนั้นแพ้
นี่ไงผมมาเปลี่ยนเกมแล้ว ผมเป็นตัว secret ของ LYKN นั่นเอง
ไอดอลที่ชนะคือ PERSES
โคตรตึงอ่ะคนนี้โคตรตึง
คิดว่า LYKN นี้เขาพลาดตรงไหน
ถูกตรงถูกตรงถูกตรง
สุดท้ายนะครับผมชัยชนะก็เป็นของพวกเรา
เฮ้ย
นะครับผม
พูดแล้ว
เกมต่อไปก็LYKN ก็สู้ๆหน่อยนะครับผมพวกเราจะสู้เต็มที่เหมือนกันฮะ
ก็อาจจะยังเอามือให้เราอยู่หรือเปล่าเพิ่งมา EP แรกอะไรอย่างนี้ อาจจะแบบว่าอ่ะต่อให้ก่อนอะไรอย่างนี้ ไม่ต้องเกรงใจแขกรับเชิญใหม่คนนี้นะครับ จัดมาเลยครับ PERSES ไม่กลัวอยู่แล้ว
และผู้ชนะนะครับของ mission นี้เนี่ยคุณจะได้สิทธิพิเศษนะครับสำหรับ mission หลักของเราต่อไป ซึ่ง mission หลักของเราในวันนี้จะเป็นอะไรนะครับ ไปลุยเลย เอาละครับ และตอนนี้ถึงเวลา ที่เราจะต้องมาทำ mission หลักกันแล้วนะครับผมซึ่งจะเป็นการตัดสินว่าวันนี้ LYKN หรือ PERSES จะชนะนั่นเองนะครับ เรามาอยู่ที่เขื่อนศรีนครินทร์นะฮะแน่นอนครับ mission วันนี้ก็ต้องเกี่ยวข้องกับน้ำนะฮะกับภารกิจที่มีชื่อว่าย้ายให้เยอะ
ภารกิจย้ายให้เยอะ ทั้งสองทีมต้องแข่งกันย้ายน้ำจากอ่างเก็บน้ำต้นทางไปยังปลายทาง ทีมใดย้ายน้ำได้มากกว่าจะเป็นผู้ชนะไปนะ ซึ่งเหล่าไอดอลจะต้องซับน้ำใส่ชุดในเสื้อกล้าม เพื่อให้เพื่อนร่วมทีมช่วยกันรีดน้ำออกจากชุดให้ได้เยอะที่สุด
คือต้องเปลี่ยน
โดยการไปซับน้ำสามารถไปได้ทีละหนึ่งคนเท่านั้นเด้อ มาเป็นไอดอลทั้งทีเนี่ยขอลีนสักหน่อย
เก็บ
PERSES
ครับ PERSES ชนะดังนั้นมีสิทธิพิเศษครับ
ยังไง
LYKN ครับมีเวลา 90 วินาที PERSES ผมบวกให้อีก 10 วิเป็น 100 วินาที ถามถึงแท็กติกการวางแผนหน่อยดีกว่า
เปลี่ยนเกมไหม
เกมนี้เนี่ยคิดว่ามันอยู่ที่อะไรฮะ
ผมว่าเร็วฮะ
เร็วสามัคคีด้วยป้ามันต้องกอดกันอย่างเงี้ยแบบต้องทำงานเป็นทีมอะไรอย่างเงี้ย
พวกคุณล่ะมีเทคนิคไหมคิดว่าจะไปเก็บน้ำเนี่ยได้กี่รอบ
กี่รอบก็ได้เลยก็ไหวอยู่แล้ว
ทีมไหนจะเริ่มก่อนปังฉุบชนะได้เลือกครับ
หนึ่งสองสาม
โอเค PERSES ชนะครับจะดูก่อนหรือเล่นให้เด็กมันดู
เล่นให้เด็กมันดู
ให้ LYKN เล่นก่อนครับ
นะทำให้ดีที่สุดเป็นกำลังใจให้ทั้ง PERSES และ LYKN นะมาดูกันว่า วันนี้ทีมไหนจะได้เป็น Idol Energy ของเราครับถ้าพร้อมแล้ว LYKN เชิญเลย เอาละครับตอนนี้เราไอดอลของเรานะเปลี่ยนชุดเรียบร้อยนะครับโอ้โหไหน LYKN ห้องไหน
หน้าคิตตี้บอดี้มาเวล
เอาล่ะ ทีมแรกที่จะเล่นนั่นคือ LYKN นั่นเองนะครับผม mission นี้เนี่ย
เลือกซับน้ำได้
LYKN เสียเปรียบนิดหน่อยนะ มีเวลาแค่ 90 วินาทีมาดังนั้นเดี๋ยวเป็นกำลังใจให้ LYKN นะครับ LYKN พร้อม 90 วินาที 1 2 อากาศดีนะเลโก้เนี่ยดีนะเลโก้เนี่ยใช่ป่ะ 1
ฮะน้าธงทำอะไรกันนะ
ทำอะไรอ่ะ
อ๋อรีดรีดรีด โอ๊ย
เอ้ย ก็กอดกันฮะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ซีนนี้
โอ้ยเอา
โอ้ยโอ้ย
สอง
เออเออ
ครับมาดูกันนะฮะว่า LYKN นะครับจะย้ายน้ำนะฮะได้ทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ มาชั่งกันฮะ
โอ้โหมีเครื่องนี้เลย
ทำไปได้ทั้งหมด 25.6 กิโล
เยอะอยู่นะ อยากเห็นน้ำเป็นไง
PERSES ต้องทำให้ได้มากกว่า 25.6 ชนะทันทีและแค่มีอะไรอยากจะพูดไหมฮะ
ระวังเปียกครับ
ไม่น่าต้องระวัง
เขาแบบได้เวลาเพิ่ม10 วิไงเราต่อให้แล้วต่อให้ผมว่าพวกผมอาจจะ ระเหยไปนิดนึง
เป็นเกมที่ยากเพราะว่าต้องสู้กับความหนาวด้วยกับลมเย็นๆและยิ่งจุ่มน้ำก็โอ้โห เอาเรื่องฮะ
เอาละครับมาที่ PERSES บ้างนะครับเราได้ดูน้องๆ LYKN เล่นไปแล้วนะฮะคิดว่าตรงไหนที่เขาทำดีและตรงไหนที่เขาพลาดฮะ
เห็นแต่พลาดยังไม่เห็นดีเลยครับ
แล้วก็โดดลงมาในน้ำด้วยไม่รู้ช่วยไหมแบบให้น้ำมันเข้ากัน
จะช่วยไหม
ไม่ช่วยเนาะ
เจ็บตัวฟรีๆฮะ
แต่คุณได้เปรียบนิดหน่อยอย่าลืมเพราะคุณมีเวลา100 วินาทีนะครับ
ครับผม
100 วินาที 1 2 3จับเวลาฮะ
เฮ้ยนั่งอาบแดดกันก่อนก็ได้
จริงไม่เห็นต้องรีบเลยไม่เห็นต้องรีบเลย100 วิชิวๆ100 วิ
แม่ลงน้ำท่ายังสวย
โอ้ยลงถ้าลงแบบนั้นจะไม่โดนหน้าไง
30 วินาทีผ่านไป
โอ้โห
ถือว่าปักกี้ดี
เก่งมากไป
แล้วเปียกแค่นี้ไง
โอ้ยคู่นี้เฮ้ย
เป็นยังไงสิ
มันยังไงสิเห็นหลายช็อตแล้ว
20 วินาทีสุดท้ายต้องเร็วกว่านี้
ต้องบีบช่วงแขนเว้ย ช่วงแขนช่วงตัวเพราะว่าฟองน้ำมันอยู่ที่แขนกับข้างหน้า
2
แต่ฉันยังไม่เห็นเขาบีบแขนเลย
ออกฮะออกฮะออกฮะ โหไม่น่าเชื่อครับคุณผู้ชมครับดูด้วยตาเปล่าตรงนี้เก็บหญ้ามาเยอะกว่าอะไรแค่
แต่ว่าหน้าอกมันเก็บน้ำไปเยอะมากเลยนะ
เอาละครับมาดูน้ำหนักของ PERSES กันนะครับว่าจะทำได้มากกว่า 25.6 กิโลไหม
ฮะ
24
26
26ครับผมมากกว่า1กิโล
1 กิโล 10 วิได้เลย
เฉียดฉิวจริงๆและผู้ชนะนะครับของ Idol Energy ภารกิจ GenZA ท้า
แล้วใส่ไปตัวมันจะหนักไหมอ่ะ
PERSES ทำได้ดีมากเลย PERSES เก่งมากๆเลยนะ
ไม่คิดว่าจะชนะ
แล้ว
ไม่คิดเหมือนกันใช่ไหม
ปาล์มกับปักกี้มันยังไงสิ
มาก็ตื่นเต้นมากๆแต่ก็ขอบคุณ
ใช่ไหมที่ขนาดเทปแรก LYKN เทป4แล้วนะครับ
พี่เพียวครับ ไม่ต้องพูด ตบมือเบาๆก็พอนะครับ ขนาดมาครั้งแรกแล้วเขาได้เขามาตั้งหลายเทปแล้วใช่ไหมครับ4 เทปแล้ว
แอบย้ำเบา
จะเพียงแพ้สักครั้งหนึ่ง
ฮะ
ก็คงจะไม่เป็นไรหรอก
ฮะคุณทีเหรอ
แต่นี่มันแพ้3 ครั้งแล้วนะเนี่ย มันผิดพลาดที่ตรงไหนอ่ะแต่ก็ไม่เข้าใจอ่ะแต่ก็เหนื่อยแล้วนะ
โอ้โห
มงลงโอ้ สารพายสวัสดีจ้าบ๊ายบายนะ
ทุกคนจะตนเป็นปักกิ่ง
อย่างสวยๆ
โอเคนะฮะแต่สนุกสนานนะสำหรับเกมนี้ก็จริงเนี่ยเป็นเรื่องราวแบบเกี่ยวกับน้ำนี่แหละวันนี้เราอยู่ที่เขื่อนศรีนครินทร์ทั้งทีนะครับผมก็เดี๋ยวให้น้องๆได้ไปแต่งตัวกันใหม่
ล้อหรอ
และเดี๋ยว ยังมีความพิเศษรอทุกคนอยู่ครับไปกันเลย เย้ เอาละครับมาถึงช่วงท้ายแล้วถาม LYKN ดีกว่าพูดถึงภาพรวมของการมา กาญจนบุรีหน่อย
ก็สนุกมากสำหรับรายการนี้นะครับเรียกว่าเป็นเทปแรกแล้วว่าเป็นเทปที่
อุ้ยมันดูดมือ
enjoy มากเพราะชอบมาแบบธรรมชาติอยู่แล้ว
นะเลโก้ล่ะเป็นไงบ้าง
ทั้งสนุกแล้วก็แบบว่ารู้สึกว่าระหว่างการทำกิจกรรมเนี่ยมันได้ความรู้ได้อะไรกลับไปเยอะเลยครับกับรายการนี้
สุดยอดครับ
ครับผม
คือทุกที่ที่พี่ๆเขาพาไปเนี่ยเรียกว่าสวยมากๆก็เรียกว่าตื่นเต้นมากๆระหว่างทางก็กลัวจะมีช้างโผล่มาผมไม่รู้สู้กับช้างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะใช่ไหมน่ากลัว
มีเสียงมามีเสียง
แควกแควกแควก
อันนี้ช้างแควก
เหมือนเป็ด
ช้างร้องแควก
หมายถึงว่าเขาเหยียบต้นไม้ไง
แล้วเราแควก
ใช่
นะมาที่ PERSES บ้างล่ะนะครับพูดถึงการไปเล่นกับช้างบ้างดีกว่า เป็นยังไงบ้างดู enjoy กันมากเลย
enjoy ครับ
ได้ขี่ด้วย
ผมได้ขี่ด้วยได้เทคนิคการขี่ช้างแล้วว่า ห้ามเกรงแล้วเราต้องทิ้งสะโพกตามช้างนิดนึง
อ๋อเหรอฮะ
ใช่ครับคือเวลาเดินเหมือนไหล่เขาจะแบบ ใช่แล้วเราต้องสับเอวแบบ
อ๋อ
อย่างนี้ใช่
ทิ้งสะโพกได้แต่อย่าทิ้งพี่นะช้างบอก
เป็นไงบ้างครับเนี่ย
ครับผมก็เป็นครั้งแรกที่ได้อาบน้ำกับช้างครับผมไม่เคยใกล้ชิดขนาดนี้มาก่อนเลย
เหมือนคนเกาหลีมาเล่นกับช้าง
ปกติเคยเห็นแต่ในทีวีอะไรเงี้ยแบบ
จริงเหรอยังไม่เคยเจอช้างตัวจริงๆเลยเหรอครับ
เคยเจอแต่แบบไปสวนสัตว์แต่มันก็อยู่ใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่อยู่ธรรมชาติ
ใช่แต่นี้มันอยู่แบบใกล้ๆเลยแล้วเราแบบได้เห็นเขาอะไรอย่างเงี้ยแบบมีช้างตัวเล็กด้วยก็น่ารักมากๆครับดีครับ
โอเควันนี้ก็จริงดีใจมากที่ได้เจอทั้ง LYKN แล้วก็ทั้ง PERSES ด้วยนะครับผมแล้วก็คุณผู้ชมไหนดูรายการอยู่นะครับแล้วก็เฮ้ยอยากจะมาสัมผัสนะครับบรรยากาศดีๆแบบพวกเราเนี่ยก็สามารถมาได้เลยนะครับมาไม่ยากนะจากกรุงเทพประมาณ2 ชั่วโมงกว่าเท่านั้นเองที่เขื่อนศรีนครินทร์นะครับจังหวัดกาญจนบุรีนั่นเองนะครับหวังว่าน้องๆจะได้ความรู้ความสนุกกลับไปนะครับเอาล่ะแต่ก่อนจะลารายการไปนะครับวันนี้ผู้ชนะของเราก็คือ PERSES อยากรู้ไหมฮะว่ารางวัลของคุณคืออะไร
คืออะไรครับ
airtime ฮะ คุณจะได้ร้องเพลงฮะ
ตื่นเต้นดีใจดีใจ
อันนี้คือรางวัลใช่ไหม
ได้ทำฮะ นะครับเดี๋ยวเราจะลาไปด้วยบรรยากาศความสุขให้กับคนดูนะฮะแล้วก็เพลงเพราะๆจาก PERSES นั่นเองนะครับแล้วก็ฝากด้วยนะครับ Idol Energy ครับทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับทาง YouTube GMMTV นะฮะวันนี้พวกเราหมดลาไปก่อนแล้ว ลา เธอนักรักเธอนะสวัสดีครับ
ลาเธอนะรักเธอนะ
อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่
เฮ้ย
คิวเลส บอกมือเหมือนเดิม หมุนตัวเยอะหัวเยอะหมุนหัวทุกคน
แค่เธอเดินมาก็รู้ว่าเธอนั้นนางฟ้าไม่เคยพบเห็นไม่เคยจะเจอกับใครที่ดีกว่า
เกือบทำให้ใครต่อใครเขานั้นเธอเป็นบ้า อยากจะขอร้องเธอ สักนิด
เพราะว่า
ถ้าหากว่าไม่รบกวน
ทีมงานเต้นด้วย
โอ้เธอช่วยน่ารักหน่อยไม่อยากต้องคิดถึงเธอบ่อยล่องลอยอยู่ในฝันกลางวัน เธอช่วยน่ารักหน่อยหน่อยหากเป็นแบบนี้ฉันไม่กล้าปล่อย
ร้องเพราะมาก
เธอช่วยน่ารักหน่อยหน่อยไม่อยากต้องคิดถึง
เสียงเพราะมากเลยเนาะ
ล่องลอยอยู่ใน
อยากร้องแบบเรื่อยๆแล้วร้องเพราะแบบนี้จัง ปกติมันมาหอเลย
เธอเป็นแบบนี้ฉันไม่กล้า
อุ้ยอุ้ยลองเอียง
เดี๋ยวใครมาลงมาฉัน
ฝากทิ้งท้ายไว้วันนี้นะครับช้างที่แอบรัก เพื่อนสนิทคือ ช้างไม่รู้อะไรบ้างเลยในความคุ้นเคยกันอยู่
ไม่รู้อะไรบ้าง
เห็นช้างขี้ขี้ตามช้างแต่ถ้าเกิดอยากรักกับพี่ขี่ช้างตามมานะน้อง
เฮ้ยได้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 
วันนี้อาจจะต้องลาแต่เลโก้ไม่ได้มาลาคนเดียวเลโก้พาช้างมาลาด้วย ช้างชื่อว่าช้างชื่อบุษบา
ช้างอะไรไม่รู้ชอบงง ฉันไม่รู้อะไร
ช้างชอบผมไงล่ะ
เฮ้ย ผิดนะผิดเมื่อกี้
ได้ช้างอะไร
ช้างเป็นอะไรมาลูก
ได้ได้
ใหญ่ไล่ช้างเล็กช้างเล็กไล่ช้างใหญ่ ช้างใหญ่ร้องเล็กเล็กช้างเล็กร้องใหญ่ใหญ่
อะไรวะ
วันนี้ไม่มีช้างมีแต่คำคม มีด
มีด
อันนี้มันเป็นอะไรสโลแกนของนี่ไปแล้วเหรอ
เออเออเอ้ยชอบนะ
ของ EP ไปแล้ว
มันเป็นอะไรที่ไม่มีสาระดีชอบ <laughs> อันนี้ก็เป็น EP แรกที่ PERSES มานะคะ ทุกคนมาครับ เจอกับ LYKN เออตลก
ชนะด้วย
ชนะ LYKN แพ้เหมือนเดิม <laughs> เราจะซ้ำเติมลูกเราไม่ได้
แต่เป็นกำลังใจเชียร์LYKN ทุก EP จริง
<laughs> จริงๆ โอ้ย EP แล้วก็สำคัญนะธง
เป็น EP แรกที่นัทพงมาด้วยเหมือนกัน
อ๋อ มันจะไอ้หน้ามันฮอปไงมันมีอะไรจะไปกันไกล
โอเค
<laughs> อุ้ยเราจะบอกว่าเนหล่อมาก <laughs> ปักกี้สวยมากออร่าพรั่ง ส่วนปาล์มน่ารักมาก
แล้วปลามกับปักกี้
ปักกี้มันยังไงสิ
เอ๊ะ
มีเรือนี่ไหมทำไมเราเห็นแล้วมันได้นะ อะไรเงี้ยแต่ทำไมตุ้ยไม่มานะ ว้าแย่เลยอดเจอกัน
เราก็จะรอวันนั้น
เออรอวันนั้น มันจะต้องมีตุ้ยปักกี้มา
สักวันต้องมีสักวัน
ต้องมีสักวัน นี่เราดูเขาแบบไม่มีสาระใช่ปะอุ้ยเขามีสาระเรื่องการไฟฟ้าไง แต่เขาไม่ค่อยมีสาระ เราก็ไม่มีสาระทุกคนมาดูเราอ่ะ ทุกคนก็น่าจะรู้ว่าเราไม่มีสาระ ไป เจอกัน EP ต่อไปนะคะทุกคน <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์พูดคุยได้นะคะอ่านทุกเมนต์เลย แล้วก็อย่าลืมแชร์กดติดตามดูกันอีกด้วย บ๊ายบาย